สวัสดีนะคะมาพบกับนกอยู่กินวิถีอีสานนะคะมื้อนี้นะคะนกอ่ะ มาเข้าสวนนะคะแต่ว่าหั่น มาพ้อกล้วย ไอ้ เครือมันใหญ่ไหมค่ะเนาะมันก็เฮ็ดให้ให้ให้ต้น ต้น ต้นมันโค่นลงไหมค่ะเนาะ แต่ว่าเป็น เป็นกล้วยนพเก้าเด้อค่ะโอ๊ย นี่ค่ะ โอ้ยสุกคาเครือค่ะ นี่ค่ะสุกคาเครือเลย บ่ได้มีเวลาเข้ามาเบิ่งเลยค่ะนี่ สุกคาเครือ นี่ค่ะ <laughs> เครือนี้ไปแล้วเรียบร้อยนกกินแล้ว ค่ะพวกนี้ถ้าเครือเขาเจ้าออกแล้วเด้อค่ะถ้าเป็น อ่าเพิ่นว่า ไอ้ กล้วยนพเก้าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาออกออกออกเครือแล้วออกลูกแล้วจั่งซี้ไหมค่ะ ต้นของเขามันก็ สิตายได้อค่ะแล้วมันก็สิมีต้นต้นลูกเนี่ยค่ะต้นนี้ อันนี้ต้นลูกเขาเกิดใหม่ โอ้ยยุงหลายค่ะ นกนกบ่ได้เข้ามาหลายมื้อ นี่ค่ะ อันนี้เขาก็ตัด นี่ค่ะ กล้วยนพเก้า อันนี้ก็สิเป็นต้นต้นลูกเขาด้วยค่ะ ค่ะต้นแม่ของเขาแล้ว เป็นลักษณะที่แล้วมันก็ ตายแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ย เขามันที่ตายเองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิต้นลูก ต้นลูกของเขา เพราะว่าถ้าเครือมันมีแล้วกล้วยพวกเนี้ยคือว่ามันก็ สิยืนต้นตายจั่งซี้เอง เพราะว่า ลูกมันเกิดมาแทนแล้วนี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเขาก็ สับ แล้วก็เป็นปุ๋ย นี่ค่ะ อันนี้ก็ นี่ค่ะ ประมาณนี้ สุกค่าเครือได้ค่ะ นี่ประโยชน์ ประโยชน์มากมายค่ะ นี่ อันนี้ก็ไปเฮ็ดเพิ่นว่า กล้วยน้ำผึ้งก็ได้เด้อค่ะ กล้วยน้ำผึ้ง แล้วก็จะเป็นกล้วยอบ อบน้ำผึ้งก็ได้ หรือเอาไปดองน้ำผึ้ง ถ้าดองน้ำผึ้งอ่ะ คือจังนกเคยดองให้ให้เบิ่งนะคะ อันนั้นสุดยอดเลย อันนั้นเนี่ยเขาเอิ้นว่า อ่า เป็น เป็นอายุ เป็น เป็นสมุนไพรอายุวัฒนะเลยค่ะ เป็นสมุนไพรอายุวัฒนะ กินแล้วแข็งแรงค่ะ แล้วก็บ่เฒ่าง่ายค่ะ เนื้อหนังมังสานี่ ตึงอยู่ตลอดค่ะ เพื่อนๆพี่ลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะ เพราะว่านกนี่เฮ็ดไว้ เอ่อ หลาย หลาย หลายกระปุกแล้ว หลายกระปุกเลยค่ะนี่ แต่ว่านี่ก็สิให้เขาสุกคาเครือ สุกคาเครือแล้วก็ เดี๋ยวนกก็ สิเอาไปเฮ็ดกล้วยน้ำผึ้งนะคะ กล้วยนพเก้า แล้วก็ อ่า เฮาเฮ็ดใส่น้ำผึ้งไว้ ใส่โหลแก้วไว้ ให้มันได้อายุเลยค่ะ แล้วก็กินจั่งซี้เลยค่ะ ชะลอความแก่ ผิวพรรณเต่งตึงนะคะ บ่ บ่เฒ่าง่าย นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเช้านี้ <laughs> อันนี้ อันนี้ อันนี้ต้นลูกเขาค่ะนี่ นี่ค่ะ พ่อแม่เขาลงแล้วเนี่ยลูกเขาก็สิขึ้นแทน นี่ค่ะ อันนี้ก็ต้นลูกเขา ต้นกล้วยมันเป็นจั่งซี้แหละค่ะเนาะ ถ้าต้นใดมันมีเครือแล้ว มันก็สิยืนต้นตายของมันเอง พอยืนต้นตายแล้ว ก่อนมันสิตายเนี่ย มัน มันสิมีหน่อ มันสิมีหน่อจั่งซี้ค่ะเนาะ หน่อตัวเนี้ยมันก็สิเกิด เกิดมาแทนต้นแม่ค่ะ มันเป็น เอ่อ เขาเอิ้นว่ามันเป็นกลไกของต้นกล้วยอะค่ะเนาะ จั่งใดคลิปนี้นะคะ นกอะ ประมาณนี้นะคะ โอ้ย <laughs> นกมาตั้งแต่ตีห้าเลยค่ะเนาะ มาถางหญ้า ถางหญ้านี่ค่ะ บริเวณรอบๆถางหญ้า แล้วก็มาเบิ่งทุเรียนเนาะ เบิ่ง ผักมีซี่หญ้าที่ปลูกไว้ล่ะค่ะเนาะ จั่งใดคลิปนี้นะคะ หลังจากห่างหายไปเจ็ดมื้อเด้อค่ะเพื่อนๆพี่เนาะ เพราะว่า ลูกชายนกเพิ่นเปลี่ยนโทรศัพท์ให้นกใหม่ นก นกบ่คุ้นนะคะ นกบ่คุ้นกะ กะการใช้โทรศัพท์เครื่องนี้เนาะ นกก็เลยบ่กล้าเฮ็ดหยังก็เลย ฝึกหัดจ้ะ จนตอนนี้ก็คิดว่าโอเค อัดเป็นแล้วก็โหลดเป็นแล้วจังใดนะคะคลิปนี้ก็มาเฮ็ดคลิปให้ เพื่อนๆพี่ได้ชมคือเก่าเด้อค่ะจังใดคลิปนี้นกก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะ นกก็ฝากพี่ฝากน้องนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นแรงใจด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปต่อกันที่ร้านนะคะเดี๋ยวนกก็ สิไปเปิดร้านค้าร้านขายของนกแล้วค่ะจังใดคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กล้วยนพเก้านี่ค่ะ นี่ค่ะก่อนไปขายของ อันนี้มันสีมันสีสุกคาเครือมันสีเป็นไอ้นี่จักหน่อยนะคะเนาะ นี่ค่ะแต่บ่เป็นอย่างเฮาก็เอาเครือที่ดี นี่ค่ะก็ประมาณนี้